ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมา แจกโค้ดนะครับในเกม Roblox ใน map Fisch นะครับเพราะว่าห่างหายห่างหน้านะครับเนาะที่แบบว่าเป็นเดือนเลยนะครับเนาะยอมรับเลยนะครับว่าพี่ไม่ได้เข้ามา on เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า พี่ติดธุระนะครับเนาะและไม่ค่อยเล่นเกมนะครับเนาะในส่วนของเกม Roblox นะครับเนาะก็เลยแบบว่านานๆจะมาที่นะครับเนาะแต่มาทีนะครับก็คือมีโค้ดมาเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็มีการแจกโค้ดนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเกม Fisch นะครับเนาะหรือว่าแบบ map Fisch นะครับเนาะก็คือ พี่ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาเลยนะครับเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนาะพี่ก็ชอบเล่นมากๆเลยนะครับตอนแรกนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าติดกันงอมแงมเลยนะครับเนาะฟาร์มเงินกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนาะนานๆจะเข้าทีนะครับบวกกับไม่มีเพื่อนเล่นด้วยหรือเปล่านะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังเล่นเกมนี้อยู่นะครับฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเพราะว่าพี่อยากมีเพื่อนเล่นเกมด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเพื่อนของพี่นะครับเนาะก็คือชอบเล่นเกมแบบว่า Blox Fruits นะครับเนาะหรือว่า map Blox Fruits อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Free Fire อาร์ โอ วี นะครับแล้วก็เกมต่างๆนะครับ พับ จี หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ เล่นหลายเกมมากๆเลยนะครับกลัวจะวนมาเป็นเกม Blox นะครับเนาะก็คือแบบว่า Roblox นะครับก็เรียกได้ว่านานมากๆเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสว่าไหนๆก็กลับมาแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ารื้อฟื้นโค้ดหรือว่าเปลโค้ดนะครับเนาะมาแจกให้ละกันนะครับเรียกได้ว่าวันนี้จะมีโค้ดทั้งหมดเลยนะครับที่มีในเกม Roblox ใน map Fisch นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้ทั้งหมดเลยที่มีนะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับก็คือเข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นการแจกโค้ดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโค้ดแรกนะครับทุกคนก็คือโค้ดแรกนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับเนาะมีทั้งโค้ดเก่าโค้ดใหม่นะครับโค้ดไหนหมดอายุนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับทุกคนและถ้าโค้ดไหนใช้ได้นะครับเนาะก็ใส่ได้เลยนะครับส่วนโค้ดไหนหมดอายุนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับเนาะเพราะว่ารวบรวมมาให้หมดนะครับเกมนี้มันจะมีโค้ดหมดอายุไวมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับโค้ดแรกก็ตามไปเลยนะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ S O R R Y R E W A R D นะครับทุกคนก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับโค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีทั้งโค้ดเหยื่อโค้ดเบ็ดนะครับเนาะแล้วก็โค้ดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนอันนี้เป็นโค้ดแรกนะครับก็ไปใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับและโค้ดต่อไปนะครับก็คือ เป็นโค้ดที่สองนะครับเนาะก็คือโค้ดที่สองนะครับก็คือแบบว่าโค้ดนี้นะครับเนาะก็คือยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับพิมพ์ตามพี่ก็ได้นะครับก็คือพิมพ์แบบนี้เลยนะครับตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ กิจกรรมนะครับการแจกโค้ดหรือว่าโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดที่สามนะครับสำหรับโค้ดที่สามนะครับก็คือโค้ดตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าทุกคนน่าจะเคยใส่นะครับ แต่ถ้าไม่เคยใส่ก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ C A R B O N นะครับเนาะก็คือเป็นคาร์บอนนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ทุกคนรับประกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับที่เอามามีอยู่ในเกมแน่นอนนะครับเนาะส่วนแบบว่าจะใส่ได้ไม่ได้นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าพี่รวบรวมโค้ดทั้งหมดมาให้นะครับ เพราะว่าพี่งงกับเกมนี้นะครับก็คือบางโค้ดนะครับพี่ใส่ไม่ได้ แต่คนอื่นไปใส่ก็คือได้นะครับเนาะส่วนบางโค้ดนะครับพี่ใส่ได้คนอื่นไปใส่ไม่ได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าไม่เข้าใจนะครับเนาะว่ามันเป็นระบบยังไงนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็โค้ดที่ห้านะครับก็คือโค้ดที่ห้าก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็ลองไปใส่ดูได้นะครับเนาะก็คือถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับโค้ดที่ห้าก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ S O R R นะครับแล้วก็ Y G U Y S นะครับก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็พิมพ์ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ลองใส่ดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดเหมือนกันนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็โค้ดที่หกนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดที่หกนะครับก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับพี่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ารวบรวมโค้ดทั้งหมดที่มีในเกมนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับโค้ดที่หกก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ A T L A N T E A N นะครับทุกคนก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็ม นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โค้ดนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็ลองใส่ดูได้นะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าบางคนพี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับ เวลาพี่ใส่ไปแล้วพี่จะไม่สามารถใส่ซ้ำได้อีกนะครับเนาะก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ เวลาเราใส่โค้ดไปแล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถใส่โค้ดได้อีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดที่เจ็ดนะครับเนาะก็คือ โค้ดที่เจ็ดนะครับเนาะก็คือแบบว่าโค้ดนี้นะครับก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับ ทุกคนสำหรับโค้ดนี้นะครับ ก็มีมานานเหมือนกันนะครับเนาะพิมพ์ง่ายๆเลยนะครับ G O L D E N T แล้วก็นี่เลยนะครับเนาะ I D แล้วก็ E นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งโค้ดนะครับที่แบบว่าสุดๆเหมือนกันนะครับเนาะก็ไปใส่กันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดที่แปดแล้วนะครับทุกก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะมีโค้ดเยอะมากๆเลยนะครับที่เรียกว่าเป็นโค้ดที่แปดแล้วนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็โค้ดนี้นะครับเป็นโค้ด New Year นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ New Year นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็ถือว่าเอาไปใส่กันได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ลองไปใส่ดูนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดที่แบบว่าพี่ใส่ไปแล้วนะครับเนาะพี่จะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับเนาะส่วนคนที่ไม่เคยใส่ใส่ได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาเป็นโค้ดที่สิบนะครับทุกคนเออโค้ดที่สิบนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนก็คือใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็คือโค้ดนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นโค้ดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดที่หลายคนนะครับเนาะยังไม่รู้นะครับทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มาอัปเดตโค้ดทั้งหมดให้ดูนะครับมีทั้งโค้ดเก่าและโค้ดใหม่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดสุดท้ายของวันนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลที่มีในเกมนะครับเนาะพี่ก็รวบรวมมาให้แล้วนะครับเนาะบางโค้ดก็น่าจะหมดอายุไปแล้วนะครับแต่ก็มาให้นะครับเพราะว่าบางคนอยากได้นะครับเนาะแต่ก็ พี่อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าหมดอายุไปก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วนะครับทุกคนเออเพราะว่าทุกคนมีแต่ได้กับได้อยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนใส่ไปนะครับไม่ได้ก็คือใส่โค้ดใหม่อะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็อย่าไปซีเรียสเลยนะครับกับการใส่โค้ดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาแจกนะครับเนาะในส่วนของรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้อะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอ่านดูคอมเมนต์แล้วก็แจกให้นะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย